สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องบีมมี่อีซูซุเมโทรสาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดค่ะ วันนี้นะคะบีมจะพามาชมแนวทางการแต่งกันค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็น 3.0 Phantom เป็น 4x4 เลยนะคะ แต่งหล่อด้วยชุดแต่งแบรนด์ CARTO กันอีกแล้วค่ะ แต่ CARTO เซตนี้นะจะเป็นในส่วนของตัวรุ่น Explorer ค่ะ แล้วก็เซตเต็มด้วยมาพร้อมคาดเอวมีไฟตัวใหม่ล่าสุดนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ ว่าคันนี้จะหล่อลงตัวถูกใจพี่ๆแค่ไหนมาชมกันค่ะ ไปค่ะ ค่ะบีมขอเกริ่นก่อนนะคะสำหรับตัวชุดนี้จะเป็นชุดใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็ตรงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ แต่งทุกอย่างแบบคันนี้เลยเบ็ดเสร็จทั้งหมดราคาสุทธิอยู่ที่ 29,900 บาทเท่านั้นนะคะ มาเริ่มตั้งแต่จุดแรกนะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นตัวที่เป็นเซตเต็มอะค่ะ เขาจะฟรีในส่วนของโลโก้ฝากระโปรงให้เนาะพี่ๆอาจจะคุ้นตาในส่วนของตัวที่เขียนว่า Redefine Redefine เนี่ยจะมาจากแบรนด์ Freeform ค่ะพี่ แต่ว่าตรงเนี้ยเขาจะขึ้นเป็นในส่วนของตัวรุ่นของสเกิร์ตตัวชิ้นนี้เลยค่ะ ก็จะเขียนว่า Explorer นะคะ จากแบรนด์ CARTO นั่นเองสำหรับตัว X เนี่ยเขาก็จะเป็นสีแดงตัดโลโก้สวยงามค่ะ ชิ้นงานก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดรับกับรถที่เป็นสีเข้มเนี่ยได้แบบลงตัวสุดๆเลยค่ะ ต่อมานะตรงเนี้ยน้องบีมเนี่ยบอกว่าเป็นตัวรุ่นของตัว Phantom ตรงเนี้ยจริงๆมันจะเป็นตัวโครเมียมนิดนึงใช่ไหมพี่ แต่ตรงเนี้ย ของเซ็ตเขาจะใส่เป็นกระจังหน้าที่เป็นสีดำนะคะ ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะ จะเป็นแค่ตัวครอบไปค่ะพี่ ชิ้น 1 2 3 4เนี่ยจะเป็นครอบหมดเลย แต่ว่าไฮไลท์ของเขานะคะสำหรับเขี้ยวกลาง 2 เขี้ยวตรงด้านนี้ จะทำตัดคลิปแดงมาแล้วทั้ง 2 ชั้นแบบนี้นะคะ โดดเด่นแล้วก็ลงตัวเพิ่มมากขึ้นค่ะ ต้องบอกเลยนะพี่ถูกใจสายที่ชอบสีแดงแน่นอน แล้วก็เซตนี้นะ อย่างที่บีมบอกไปราคาเขาไม่แรงด้วย มาพร้อมชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้เลย ถัดมาค่ะ บีมต้องเกริ่นก่อนนะคะสำหรับพี่ๆที่ไม่ชอบเซตสเกิร์ตหน้าใหญ่อะตัว Explorer เนี้ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยบีมพี่ชอบนะ เพราะมันดูแบบหล่อแล้วก็ดูดุใช่ไหมคะบีมจะแนะนำเป็นอันนี้เลย เนื่องจากว่าตัวชิ้นงานเขาอะค่ะ ด้านบนตรงนี้นะคะ ของเขาเนี่ยจะมีครอบในส่วนของเขี้ยวชิ้นที่3เนี่ยไปทั้งชิ้นเลย จะเป็นชิ้นงานเนี่ยที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ จะไม่ใช่สีดำเงา และถ้าเป็นตัว Active ตรงเนี้ยจะเป็นสีดำเงาใช่ไหมคะ แต่ตรงชิ้นงานนี้ค่ะ เขาจะเป็นชุดแต่งที่ครอบไป ให้เป็นสีเดียวกับตัวรถเราก็คือตัวเทาแลมโบนั่นเองนะคะ สีใหม่ล่าสุดในส่วนของ Collection Phantom นะคะ ถัดมาค่ะสำหรับตัวชิ้นงานของตัวสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตของ CARTO อะค่ะ ในส่วนของตัวชิ้นงานของ Explorer นะคะ หน้าชิ้นงานเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะพี่ จริงๆ ใกล้เคียงกับตัววาซูมาด้วยซ้ำค่ะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีการตัดงานเนี่ยค่ะ เป็นสีดำเงาทั้งชิ้นนะคะสำหรับตัวแบ่งกลางของตัวรถเนาะ มีขีบแดงใต้ไฟตัดหมอกค่ะ แล้วก็มีตรงนี้นะคะที่เป็นลูกเล่นเขาในส่วนของตัวเบ้าไฟตัดหมอกเนี่ยเขาจะตัดชิ้นงานเป็นสีดำเงา เป็น2 step นะคะ ให้ความดุดันเพิ่มมากขึ้น จริงๆ แล้วถ้ารถคันนี้เป็นสีขาวนะคะ อาจจะเห็นชัดนิดนึงนะ แต่พอเป็นสีที่เป็นโทนเข้มอ่ะ บีมก็มองว่ามันก็ดูดุไปอีกแบบหนึ่งนะพี่ มันก็ดูคุมโทนกันไปเนาะ แล้วก็เวลาที่เราเปิดไฟตัดหมอกหรือไฟ daylight หน้ารถเนี่ย มันก็ดูสวยลงตัวสุดๆเลยค่ะ มาด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะพี่ ด้านข้างตรงนี้จะเป็นตัวคิ้วล้อของแบรนด์เขาเลยนะคะ คิ้วล้อตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรุ่น Explorer เลยค่ะ ชิ้นงานไม่ได้ใหญ่มากนะพี่ อยู่ประมาณ 2 นิ้วเท่านั้น แต่ถ้าพี่ๆที่ชอบที่เป็นไซส์เล็กเนี่ย อย่างเช่นของ KM Leasing เนาะ 1.5 นิ้วเนี่ย บีมบอกก่อนว่ามันจะเกยกับตัวชิ้นงานสเกิร์ตนะคะ ก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ เพราะว่าอาจจะต้องมีการเจียชิ้นงานด้วย แต่ถ้าชอบให้มันลงตัวแล้วก็สวยจริงๆเนี่ย บีมแนะนำให้เป็นเซตของเขาดีกว่านะคะ เพราะชิ้นงานเขาอะค่ะจะแบ่งเป็น2 step เลย พี่ลองดูนะ ในส่วนของตัวคิ้วล้ออะเขาจะทำเป็นเนียนกับขอบผิวด้านบนนิดนึง แล้วก็เว้าโค้งมาค่ะ ให้ตัดรับกับ body ตัวรถของรถ Mu-X นะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงเนี้ยที่บีมอยากจะบอกอีกแบบหนึ่งก็คือของตัวชิ้นงานเขาอะค่ะ ไม่ได้ทำแบบอย่างละครึ่งอะค่ะ อย่างสเกิร์ตบางแบรนด์เนี่ยตัวคิ้วล้อเนี่ยเขาจะทำแบบแค่ครึ่งเดียวใช่ไหมคะ แต่ต้องบอกว่า CARTO เนี่ยการดีไซน์เขาจะทำตั้งแต่ด้านหน้าสุดกันชนด้านหน้าของตัวสเกิร์ตนะคะ ไปสิ้นสุดทางด้านหลังตรงประตูเลย รวมทั้งชิ้นงานในส่วนของล้อหลังด้วยเช่นกันนะคะ เขาก็จะยิงยาวไปทั้งเส้นเลยแบบนี้สวยลงตัวจริงๆค่ะ โอเคค่ะ ถัดมาที่กาบบันไดกันบ้างนะคะ แบรนด์ CARTO อะค่ะ บีมบอกหลายคลิปมากนะว่าบีมชอบกาบบันไดของ CARTO นะคะ เพราะว่าเขามีลูกเล่นนะพี่ตรงเนี้ยในส่วนของไฟทับทิมตรงนี้นะคะ ไฟทับทิมตรงนี้จะไม่ได้ติดไฟจริงนะคะพี่อาจจะเป็นแค่ดีไซน์ที่เขาทำลูกเล่นขึ้นมา ตอนนี้ค่ะ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นที่ไม่ใช่ CARTO ใช่ไหมคะ อย่างแบรนด์อื่นของมาซาโตะวาซูมาหรือแม้กระทั่งตัวฟรีฟอร์มเนี่ยก็ยังไม่มีลูกเล่นตรงนี้นะคะ จะมีแค่แบรนด์ CARTO เท่านั้นที่มีนะ บีมมองว่ามันโดดเด่นแล้วก็ลงตัวมากขึ้นนะ อีกทั้งสำหรับตัวของกาบบันไดขึ้นของ CARTO เขาเนี่ยเขาเว้าช่องเวลาที่เราจะสอดเท้าเข้าไปอะค่ะ ค่อนข้างที่จะลึกให้กับพี่ๆเลยนะ ไม่ต้องกังวลว่าแบบเราติดกาบบันไดด้านข้างไป แล้วจะขึ้นรถยาก ขึ้นลงลำบาก บีมบอกเลยว่าของ CARTO เนี่ยตอบโจทย์ให้กับพี่ๆที่กังวลเรื่องนี้นะคะ ถัดมาค่ะสำหรับกาบประตูกันบ้าง แบรนด์ Carto เนี่ยเขาจะทำกาบประตูเนี่ยเป็นสีแดงแล้วก็เป็นแผ่นอะคริลิกนะคะ ชิ้นงานเนี่ยจะเล็กนะไม่ได้เป็นชิ้นใหญ่ ปกติแล้วสำหรับกาบประตูอะค่ะ ส่วนมากเขาจะทำเป็นชิ้นใหญ่ แทบจะแบบคุมไปทั้งหมดสำหรับดีไซน์เว้าด้านข้างประตูตรงนี้เลย แต่ Carto เนี่ยทำเป็นชิ้นเล็ก แล้วก็มีตัดในส่วนของ layer ที่เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ สุดแค่ตรงนี้แล้วก็มีในส่วนของคำว่า mu-x แล้วก็แบรนด์เขาที่เขียนว่า Carto นะคะ ก็โดดเด่นไปอีกแบบหนึ่งนะพี่นะสำหรับพี่ๆที่ติดสเกิร์ตแบรนด์อื่นนะคะ แล้วอยากจะได้กาบประตูแบบเนี้ยเพิ่มเติมเข้าไป เขามีขายแยกด้วยนะคะ รวมทั้งกาบบันไดด้วยนะ บีมมองว่าเป็นทางเลือกให้กับพี่ๆเลย ถ้าชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นได้เลยนะคะ พี่เดี๋ยวยังไงพี่ๆที่ซื้อรถกับบีมอะค่ะบีมดูแลให้หมดอยู่แล้วนะคะ ทั้งบริการการติดตั้งแล้วก็ในส่วนอื่นๆด้วยนะคะ มาที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ บีมบอกก่อนนะคะว่าบีมจะรีวิวสำหรับตัวชุดแต่งของ Carto ก่อนนะ แล้วเราค่อยไปเจาะ detail กันนะคะ ว่าคันนี้แต่งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนะคะ มาเริ่มเลยนะคะสำหรับด้านหลัง ด้านหลังบีมขอเริ่มจากด้านบนสุดนะคะสำหรับตัวของสปอยเลอร์ สปอยเลอร์ตรงนี้ของ Carto อะค่ะ บีมชมหลายคลิปมากนะ เพราะว่าดีไซน์เขาไม่ได้ยื่นเยอะพี่ แล้วก็มีการเว้าตรงด้านกลางตรงนี้ค่ะ เข้าไปลึก เพราะว่าตรงนี้ทำไมถึงชอบ เนื่องจากว่าเวลาที่เราอะค่ะเหยียบเบรกใช่ไหมคะ ด้านท้ายของตัวรถเนี่ยมันจะขึ้นไฟเบรกอยู่แล้วทางด้านหลัง แต่ในรุ่นของ mu-x ทุกรุ่นเนี่ยเขาจะมีสปอยเลอร์แล้วก็ไฟเบรกด้านบนตรงนี้ใช่ไหมคะ เราเว้าเข้าไปลึกทำให้ผู้ขับขี่ด้านหลังเราอะค่ะ สังเกตเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเอาน้องบีมแล้วแบรนด์อื่นที่เขาไม่ได้เว้าลึกขนาดนี้ล่ะ มันก็เห็นไม่ชัดเจนใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะพี่ ตรงนี้ค่ะแล้วแต่ความชอบนะคะสำหรับดีไซน์ของตัวสปอยเลอร์แต่ละแบรนด์นะ ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นได้เลยนะคะ พี่อันนี้จะเป็นแค่ความคิดเห็นของบีมเท่านั้นนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับสปอยเลอร์ด้านหลังของ Carto เนี่ยเขาก็มีขายแยกชิ้นเหมือนกัน ราคาก็ไม่ได้แรงนะคะ มาต่อกันที่บีมภูมิใจนำเสนอกันนะคะสำหรับตัวคาดเอวมีไฟแบบใหม่ล่าสุดของแบรนด์ Carto ค่ะ เนื่องจากพี่ๆอะค่ะที่เคยดูคลิปบีมนะ หรือว่าพี่ๆที่เข้ามาใหม่ที่ยังไม่เคยดูคลิปบีมเลยใช่ไหมคะสงสัยว่าทำไมมันใหม่ยังไง เนื่องจากจริงๆแล้วแบรนด์ Carto อะค่ะเขาจะมีคาดเอวมีไฟเหมือนกัน แต่ลักษณะดีไซน์ไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ จะมีคำว่า mu-x แล้วก็เป็นชิ้นงานที่เป็นสีดำนะคะสำหรับตัวชิ้นงานเดี๋ยวบีมอะค่ะขึ้นภาพ insert ให้ดูอีกทีนึง แต่อันนี้คือใหม่ล่าสุดนะ แต่พี่ๆอาจจะสงสัยกันเนาะน้องบีมไหนบอกว่าเป็นรุ่นตัว Explorer แล้วทำไมตรงเนี้ยมันเขียนว่า Employer ล่ะ จริงๆ แล้วตัวคาดเอวตรงนี้ค่ะ จะเป็นในส่วนของตัวรุ่น Employer นะคะ แต่ลักษณะดีไซน์ของตัวรุ่น Explorer เขาจะไม่ใช่แบบนี้นะคะ แต่เราอะค่ะสามารถแบบ Mix and Match ได้นะคะ ก็ดูสวยลงตัวไปอีกแบบนึง แล้วก็ตรงนี้นะ เวลาพี่ๆเปิดไฟหรี่อะไฟขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาที่เราเหยียบไฟเบรกอะค่ะ ก็ขึ้นเหมือนกัน เดี๋ยวบีมลองไปเหยียบให้ดูนะคะ แต่ไฟนะคะ ไม่ได้แยงตาผู้ขับขี่ด้านหลังของเรานะคะ เวลาที่เราเหยียบไฟเบรกเนี่ยมันก็จะเข้มขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่ชอบในส่วนของคาดเอวมีไฟแล้วต้องการให้แบบเหยียบเบรกแล้วขึ้นไฟอะค่ะบีมบอกเลยว่า CARTO ตอบโจทย์ให้กับพี่ๆนะคะ ตรงนี้สามารถซื้อแยกชิ้นได้ด้วยเช่นกันนะคะ อย่างเช่นเราอะค่ะ ติดชุดแต่งของ CARTO เขาอยู่แล้ว เช่นตัวเซต CM3 ใช่ไหมคะ เขาไม่มีตัวคาดเอวมีไฟแบบนี้ จะเป็นชิ้นงานที่เป็นสีดำๆนะคะ เดี๋ยวบีมขึ้นภาพ insert ให้ดูเนาะก็สามารถซื้อตัวนี้เข้าไปติดตั้งเพิ่มเติมได้ จะได้เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถมากขึ้นนะคะ ถัดมาที่ออปชันถัดไปกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวกันรอยท้าย กันรอยท้ายตรงนี้มีให้ครบสำหรับตัวเซตเต็มนะพี่นะ ชิ้นงานของ CARTO อะค่ะ เขาจะเป็นชิ้นงานที่เป็นแผ่นอะคริลิกค่อนข้างเยอะนะ เนื่องจากว่าตรงนี้ค่ะ เขาจะไม่ได้ทำดีไซน์ที่เป็นชิ้นใหญ่เหมือนแบรนด์อื่นและ เพราะบางแบรนด์เนี่ยเขาจะคุมมาถึงทางตัวชิ้นงานด้านล่าง แต่ว่า CARTO อะค่ะ เขาจะเป็นแค่ตัวแผ่นอะคริลิกนะคะ มีตัดในส่วนของดีไซน์ที่เป็นตัดสีแดงแบบนี้ เวลาที่เราปิดฝาท้ายแบบนี้พี่มันก็จะเห็นขีบแดงโผล่ออกมานิดนึงนะ ก็มีความสปอร์ตเข้ากับตัวรถเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างที่บีมเกริ่นไปค่ะสำหรับพี่ๆที่สนใจที่จะติดตัวสเกิร์ตจากแบรนด์อื่น ก็สามารถซื้อตัวชิ้นงานตรงเนี้ยของ CARTO มาติดเพิ่มเติมได้นะคะ ราคาก็ไม่ได้แรงนะพี่อยู่ที่ 1,800 บาทเท่านั้น เพิ่มความโดดเด่นให้ตัวรถเพิ่มมากขึ้นค่ะ มาที่ตัวชิ้นงานสเกิร์ตกันบ้างค่ะ ชิ้นงานสเกิร์ตด้านหลังของ CARTO อ่ะบีมชอบนะ เพราะว่ามันไม่ได้ใหญ่เกินไปพี่ มันจะเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลย แล้วก็ที่บีมชอบอีกอย่างหนึ่งตรงนี้เขาจะไม่ได้คุมไปที่ตัวเซ็นเซอร์ค่ะ เขาจะเว้าในส่วนของตัวเซ็นเซอร์แบบชัดเจนเลยนะ พี่ๆที่กังวลเรื่องเซ็นเซอร์เนี่ยกลัวว่าเวลาที่เราใส่ชุดแต่งไปแล้ว แล้วมันคุมทับเนี่ยกลัวว่าจะมีปัญหา ใช้งานเซ็นเซอร์แบบบางทีติดบ้างไม่ติดบ้างแบบนี้ค่ะ ตรงนี้บีมบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลเลย ตอบโจทย์ให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ เพราะเขาจะเว้าแค่ด้านล่างเท่านั้น รวมทั้งสำหรับชิ้นงานตรงนี้ เขาจะไม่ได้เป็นมีแผ่นอะคริลิกหรือใดๆ และจะเป็นในส่วนของตัวโลโก้เขาเรียกว่าเป็นเหมือนสติกเกอร์ค่ะ ติดเข้าไปให้กับตัวชิ้นงานนะคะ ตรงนี้ไม่ได้นูนนะพี่จะเป็นสติกเกอร์แบบเรียบๆติดตัวชิ้นงานไปเลยนะคะ แล้วก็มีดีไซน์ในส่วนของไฟทับทิมหลอกตรงนี้อีกชิ้นหนึ่งตรงนี้ไม่ติดไฟนะพี่เป็นแค่การติดตั้งหลอกเท่านั้น มาพร้อมดีไซน์ที่เป็นท่อเหลี่ยมแบบนี้นะคะ คู่กันทั้ง2ท่อ แล้วก็ตัดชิ้นงานเป็นตัวสีบรอนซ์เงินนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถมากขึ้นนะคะ ฝากไว้กับพี่ๆที่มองเป็นทางเลือกด้วยนะคะ บีมมองว่าตัวชุดแต่งของ CARTO เนี่ยตอบโจทย์ในความดุดันให้กับพี่ๆแน่นอนค่ะ แล้วก็สำหรับตรงนี้นะคะ จะเป็นชิ้นสุดท้ายสำหรับตัวเซต Explorer ของเราค่ะ ลักษณะดีไซน์ของตัว CARTO เนี่ยเขาจะทำเป็นตัวชิ้นงานอะคริลิกหมดเลยนะคะ ต่อให้จะเป็นรุ่น Employer Explorer นะคะ เขาก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้ เป็นแผ่นอะคริลิกสีดำเงานะคะ ตัดชิ้นงานเป็นเขียนคำว่า Mu-X แล้วก็ตรงนี้ทั้ง 4 ประตูอะค่ะ เขามีให้ครบหมดเลย รวมทั้งนะคะพี่ตรงนี้บีมบอกนะว่าเวลาที่เราปิดประตูอะค่ะ มันจะไม่เห็นตัวชิ้นงานอะเกยออกมาจากนอกประตูนะคะ ก็ช่วย save body ตัวรถเพิ่มมากขึ้นนะคะ ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นได้เลยนะคะ ก็ฝากไว้ให้กับพี่ๆเป็นทางเลือกนะคะ แล้วก็มาที่ไฮไลท์สำคัญอีกไฮไลท์หนึ่งนะคะ ที่บีมเกริ่นไปว่าตอนแรกบีมจะรีวิวแค่ตัวชิ้นงานสเกิร์ตก่อนใช่ไหมคะ เอ๊ะน้องบีมมันมีอะไรเพิ่มนะคะ นี่เลยกล้อง 360มันก็ปกตินี่ มันก็ 360 ทั่วไปหนูก็เคยรีวิวใช่ไหมคะ แต่คันนี้นะคะ เป็นกล้อง 360 และใช้จอเดิมของตัวรุ่น Isuzu ค่ะ เดี๋ยวบีมพาไปดูนะคะ ว่าลูกเล่นและการดีไซน์เป็นแบบไหน แล้วราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ ค่ะเรามาถึงภายในของรถคันนี้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวบีมพามาดูก่อนนะว่าจอตรงนี้เป็นจอเดิมของตัวรุ่น Isuzu จริงๆนะคะ ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนหรือใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้พี่ๆที่ซื้อตัวรถรุ่น Active นะคะ สามารถใช้จอเดิมได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่าคันนี้เป็นตัว Phantom เนาะ ลักษณะตัวจอเขาก็จะเป็น 9 นิ้วนะคะ ทีนี้การใช้งานของตัวจอเนี่ยก็คือจะเป็น standard แบบนี้เลยค่ะพี่ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยน ยังสามารถใช้ตัว Apple CarPlay Android Auto ได้ทั้งหมด รวมทั้งบลูทูธต่างๆ Siri หรือว่าเชื่อมต่อต่างๆ ได้ทั้งหมดนะคะ แต่ที่เพิ่มเติมมาค่ะพี่ก็คือตัวนี้ตัวกล้อง 360 องศา ตรงนี้มันจะขึ้นมาให้กับพี่ครบเลยนะคะ ในส่วนของคันที่ติดกล้อง 360 องศาเนี่ยและใช้จอเดิมอะค่ะ มันจะมีเป็นตัว Underlock แบบนี้ค่ะพี่นะคะ หมุนอย่างนี้อ่ะพี่ดูเลยการใช้งานก็ง่าย ๆนะคะ พี่สามารถแกะตัวสติกเกอร์ 3M ตรงนี้ค่ะ แปะตรงตำแหน่งที่เรารู้สึกว่าเราถนัดก็ได้นะคะ ตรงนี้แล้วแต่ความชอบของเรานะ ว่าชอบตรงไหนนะคะ เดี๋ยวบีมาเริ่มทำให้ดูนะคะ การใช้งานก็ง่ายๆมากเลยค่ะพี่ เขาก็จะมีในส่วนของการตั้งค่าต่างๆ สามารถบันทึกภาพให้พี่รอบคันเหมือนกับตัวจอ Android ที่ติดเลยนะคะ สามารถดูภาพย้อนหลังแบบนี้ค่ะพี่ได้หมดเลย เดี๋ยวหนูลองเปิดดูสักไฟล์หนึ่งเนาะอ่ะ ฟึบ แล้วเราก็ไปที่ Play ชุบ เนี่ยค่ะ ลักษณะที่ตอนนี้ที่เราถ่ายคลิปกันอยู่ใช่ไหมคะ เขาก็บันทึกภาพให้เนื่องจากว่ามีการสตาร์ทรถแบบนี้น้องแนนเดินมาอย่างเงี้ยค่ะ ดูภาพให้รอบคันแบบนี้เลย สามารถกดเลื่อนกอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลยนะพี่นะ ย้อนกลับไปดูหรือเริ่มใหม่ทุกอย่างได้หมดเลย จะเปลี่ยนคลิปแบบนี้ค่ะ ก็สามารถทำได้เหมือนจอ Android เลยนะ ที่พี่ติดกันนะคะ ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะ คุ้มค่าจริงๆ แล้วก็อีกทั้งนะคะ การใช้งานก็ง่ายๆ แค่มีเพิ่มเติมในส่วนของตัว Underlock นี้เข้ามาแค่นั้นเองนะคะ เนื่องจากการ touch screen นะพี่มันจะ touch ไม่ได้เลย ถ้าเราเข้าในส่วนของโหมดตัวกล้อง 360 ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นจอ Android ที่เราเปลี่ยนเนี่ยจะสามารถ touch screen ได้หมดเลย แล้วก็ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ สงสัยว่าน้องบีมมันกดปุ่มอะไรไม่ได้เลยเนี่ย มันกดไม่ได้สักปุ่มเลย แล้วพี่จะกลับไปใช้ฟังก์ชันเดิมของตัวจอ Isuzu อ่ะ พี่จะทำยังไงนะคะ ในโหมดฟังก์ชันนี้นะคะ เขาจะมีตัวรีโมทแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ การใช้งานง่ายมากๆพี่ เราแค่กด back กลับตรงนี้ที่เป็นปุ่มสีฟ้าแบบนี้ค่ะ ปึ๊บ อ่ะกลับมาหน้าเดิมแล้วนะคะ เปิดใช้งานวิทยุเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยก็คือได้หมดเลยนะคะ จากตำแหน่งเดิมที่เราเคยใช้เชื่อมต่อ CarPlay หรือ Apple ต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะคะ รวมทั้งการดูภาพรอบคันค่ะพี่ พี่ดูนะ อันเนี้ยหนูหมุนอนาล็อกแต่ละจุดแต่ละมุม ให้พี่ดู ชึบ หรือ เราจะ Street View รอบคันแบบนี้ก็ได้ค่ะ เรากดไปที่ตำแหน่งเดิมที่เป็นตรงนี้ เข้าไปนะคะ เราก็เลือกที่จะหมุนรอบคันของเราได้เลย ลักษณะดีไซน์เขาจะเป็นแบบนี้ หรือจะดูเฉพาะจุดก็กลับมาที่โหมดเดิมนะคะ ก็ดูแต่ละมุมของเราไป ตรงนี้สะดวกสบายแน่นอน เดี๋ยวบีมอะค่ะจะลองปิดประตูนะคะ ทั้งสองฝั่ง โอเค ตรงนี้ค่ะ ภาพเนี่ยปิดประตูทั้งหมดทุกบานแล้วนะคะ ลองตบไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ภาพมาเร็วมากนะพี่นะ อ่ะ เดี๋ยวเลี้ยวฝั่งนี้ เห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะบีมบอกเลยนะคะ ตอบโจทย์สำหรับพี่ๆที่ต้องการใช้ตัวจอเดิมของรถ Isuzu เพราะจริงๆแล้วดีไซน์เขาก็ดูหรูดูแพงของเขาอยู่แล้วนะพี่เนาะ และไม่ต้องการที่จะใส่ตัวจอ Android เนี่ย ตรงนี้ตอบโจทย์ให้กับพี่นะ แล้วราคาเขาก็ถูกกว่าตัวที่เราจะเปลี่ยนจอ Android ด้วย ราคากล้อง 360 เซตนี้นะคะพี่ใช้งานได้เหมือนตัวจอ Android ปกติเลย แต่แค่ดู YouTube ดูหนังฟังเพลงอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ได้นะคะ ราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 14,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ฝากไว้เป็นทางเลือกให้กับพี่ๆด้วยนะสำหรับตรงนี้อย่างที่บีมบอกไปว่าพี่ๆที่แค่ต้องการจะดูแค่กล้อง 360 เท่านั้นเนี่ยตอบโจทย์จริงๆ ประหยัดตังค์ไปอีก 4,000 นะคะ แต่ว่าถ้าท่านไหนนะคะ รู้สึกว่าน้องบีมพี่เปลี่ยนไปแล้วอะพี่ก็อยากจะดูฟังก์ชันต่างๆให้ครบ อย่างเช่นดูหนังฟังเพลงต่างๆนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนจอ Android ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ราคาก็จะอยู่ที่ 18,000 บาทในส่วนของแรม4นะคะ แต่ละแรมเนี่ยราคาก็จะแตกต่างกันไป ถ้าสนใจจริงๆ ก็สามารถทักมาสอบถามน้องบีมได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูออปชันถัดไปของคันนี้กันค่ะ ไปค่ะ แล้วก็ออปชันสุดท้ายสำหรับคันนี้นะคะ ที่ขาดไม่ได้จริงๆค่ะสำหรับตัวรถ Mu-X นะคะ ก็คือตัวพรม 6D นั่นเองค่ะ พรม 6D วันนี้นะคะ ดีไซน์ที่ลูกค้าเลือกนะ จะเป็นสีดำค่ะ ลาย Kevlar ฟังไม่ผิดจ้ะ ตรงนี้เป็นลาย Kevlar แล้วก็ตัดเดินด้ายเป็นสีแดงค่ะพี่ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับสีนี้เป็นสีแรกเลยนะ ที่บีมรีวิวในส่วนของลาย Kevlar แล้วก็ตัดเป็นสีแดงค่ะ เพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่ๆนะคะ ที่สนใจแล้วก็ชอบในส่วนของตัว Kevlar เนี่ยก็ฝากอันนี้ไว้นะคะ ราคาก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะพี่ ราคาเท่าเดิมเลยค่ะ อยู่ที่ 2,800 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับชุดแต่งตัว Carto คันนี้นะคะสำหรับตัวรุ่น Explorer หวังว่าจะถูกใจพี่ๆนะคะ คันนี้แต่งคุมโทนและก็สวยลงตัวจริงๆค่ะสำหรับพี่ๆที่ดูเป็นสีอื่นใช่ไหมคะ ถามว่าชุดแต่งเนี่ยเหมาะกับสีอื่นไหมเนื่องจากว่าตัดชิ้นงานเป็นสีแดงบีมบอกเลยนะคะ เร็วๆนี้จะมีรีวิวสำหรับตัวสีดำบีมบอกเลยว่าดุลงตัวสุดๆนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ตรงนี้เซ็ตเต็มทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะ เป็นโปรโมชั่นของเขาอยู่นะคะ ราคาตอนนี้จะอยู่ที่ 39,900 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่ชอบแต่งแนวดุแล้วก็ตัด layer เป็นสีแดงที่มีความสปอร์ตแบบนี้นะคะ ถ้าสนใจตัวโปรโมชั่นของตัวรถ Mu-X หรือแต่งดีไซน์แบบนี้นะคะ พี่ๆสามารถโทรหาบีมได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 099-5656-293 นะคะ เบอร์นี้บีมขึ้นไลน์เลยนะ หรือว่าจะไปดูใน Facebook ของบีมก็ได้นะคะ แฟนเพจ Facebook ของบีมจะชื่อว่าบีมอีซูซุป้ายแดงเมโทรชัยพฤกษ์ค่ะ ในเพจนะคะก็จะมีดีไซน์รูปรถสวยๆแบบนี้ รวมทั้งกระบวนการแต่งต่างๆ การจัดไฟแนนซ์ การส่งมอบรถต่างๆ ให้กับพี่ด้วยนะคะ รวมทั้งพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็สามารถซื้อรถกับน้องบีมได้นะคะ มาสอบถามโปรโมชั่นกันได้เลย น้องบีมยินดีตอบทุกคำถามแล้วก็รายละเอียดให้กับพี่ๆนะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้นะคะบีมขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บีมเพื่อทำคลิปดีๆ แล้วก็แนวทางการแต่งให้พี่ๆต่อไปนะคะ วันนี้ขอตัวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ